โอ้ย ครับสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่รัก เอฟ ซี ที่คิดถึงครับผม ก็ หลายเดือนเลยเนาะ วันนี้ก็ แวะเข้ามาครับ แวะเข้ามา ที่เคยอยู่ที่เคยกินที่เคยนอน แวะเข้ามาหาเหลานะ เหลาไม่รู้อยู่หรือเปล่า โอ้เขาเอาหกล้อคันนี้กลับมาคืนแล้ว เอาไปจอดทิ้งไว้ เอาไปจอดทิ้งไว้พลับพลาชัยตั้งหลายเดือน เอออ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ตามที่ดูข่าวตามที่ ตามที่เขาอะไรประชุมอะไร เจ บี ทรง บี ซี อะไรแบบเนี้ย ข่าวเป็นไงบ้าง บอกกันหน่อยนะครับ เราอยู่หรือเปล่า โอ้ แต่ว่าเขาขายรถดีมากเลยได้นี่ อันนี้ก็เหลือ Mark ทรี Mark ทู เอส เค ศูนย์สี่ห้า โอ้ เดือนนี้ไปหลายคันอยู่นะ คือตินนี่ รุ่งเรืองรุ่งเรือง โอ้ อยู่พอดีเลยครับ เหลา เหลา ครับ สบายดีสบายดี โอ้ หลายเดือนเลย ทำไรนี่
เปลี่ยนพูด
เปลี่ยนบูท
เพลง
เออ มันบูท มันบูทแล้วก็มันกินไม่ได้แล้ว บูทแล้วก็เปลี่ยนทิ้ง ตัดทิ้งไป
ครับ
<laughs> เอ้ย ลมเลย ลมหนาวเลย แต่ยังไม่หนาวนะครับ ลมหนาว ลม มีลม ลม ลมหนาวแต่ยังไม่หนาว อากาศมันยังไม่เย็นนะ อากาศรู้สึกว่าฝนมันยัง ยังไม่หยุดตก ยังตกอยู่ แต่เขาไม่อยู่ว่ะวันนี้
ก็แกเอา บูทไปกลึง
เอาบูทอะไรไปกลึง
ไอ้บูทตรงกลาง มันใหญ่กว่า
อันนี้เขาให้นั่งไอ้ สลักนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าจะพอก
ไหนครับ
สลักอะ พอกป่ะ
ยังไม่รู้อ่ะ
พอกแล้วพอกเอาไปกลึงเลยนะ ประหยัดกว่า
ครับ
สบายดีแล้วครับ เอฟ ซี สบายดีแล้วครับ ก็ มา เออ เล่นกับเรา มาก็เราก็ทำงานเหมือนเดิม เราเป็นช่างแมคโครแล้วทุกวันนี้ เป็นช่างด้วยล้างด้วย ช่วงลงช่วงล่างนี่ไม่ต้องห่วงเลยเราขึ้นคนเดียวทำคนเดียวได้แล้ว ไม่ต้องมีใครช่วย ระบบกงระบบแก๊ส ทำได้หมด แต่เสียอย่างเดียวค่าแรงยังเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม ค่าแรงยังสามร้อยเหมือนเดิม ทำทำทุกอย่าง
ยังไม่
<laughs> เราบอกว่าไม่รู้
คิดว่าถึงแล้ว
<laughs> ก็ตัดให้มันไม่ต้องขาดก็ได้มันก็ขยับได้มันก็รวมๆได้นะ โอ้ดูสิครับ แมคโครซื้อมาขายไป ซื้อมาแล้วเอามาปรุงแต่งเอามา จัดระบบใหม่ คนเอาไปใช้ก็ใช้แบบยาวๆแบบนานๆ Mark ทรี Mark ทู เอส เค ศูนย์สี่ห้า เหลืออยู่สองคัน แล้วก็โกเบ โอ้ยโกเบฮิตาชิ สองร้อย แซด เอ็กซ์ สองร้อย โปรเฟีย เดก้าอยู่ครบ โอ้ฮีโร่ นี่ เออ ตัดก่อนตัดก่อน ยาวตัดสั้นต่อไม่พอ บอกเท่าแก่ไปซื้อ
นึกว่าไฟดับ
ขยับแล้ว
กลับนะ
ขยับแล้ว
อืม ที่ว่ามันน้อยเกินพี่
นั่นแหละค้อนน่ะน่าจะ แล้วอันค้อนไปไหนหมดหายหมดแล้ว หายหมดแล้วบอกค้อนอ่ะ
กลับไหม ยังไม่ขยับเลยนะ ตกอีกแล้ว อีกข้างไปมันง่าย
โอ้จันชูเขามาสิ้นเดือนนี้มั้ง
ฮะ
เขาอยู่โน่นเขาสิ้นเดือนนี้เขาก็คิดเงินแล้วเขาก็มานี่ ใช่ไหม
ก็ น่าจะวันนี้
ฮะ
แค่แค่เจาะบาดาลเสร็จเอง
เจาะบาดาลเสร็จเอาไม่ใช่เขาเกี่ยวข้าวเหรอจันชู
ไม่เปื่อย
ฮะ
เจาะบาดาลด้วยกับเขาด้วย
เจาะบาดาลด้วยเกี่ยวข้าวด้วย
ครับ
โอ้ แปลว่าเจ้าของนี้มีทั้งรถเกี่ยวมีทั้งรถเจาะบาดาล
ครับ
มีทั้งรถแมคโคร
ครับ
โอ้ หากินหลายทาง ตัดเชื่อมเนี่ยเหลาทำได้หมดแล้วทุกวันนี่ เหลาทำทุกอย่างตัดเชื่อม แมคโคร ทำได้ทุกอย่างเป็นช่างแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คิดถึงนะครับ และรับชมครับผม